กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว นินจาตนหนึ่งต้องหนีออกมาจากญี่ปุ่น เพราะจะโดนทำโทษที่ไม่สามารถแก้ปัญหาในชุมชนบ้านเกิดของตนเองได้ จนกระทั่งได้ค้นพบเอกสารลับเล่มหนึ่ง ที่บอกเล่าถึงองค์กรลับ 50 องค์กรที่อยู่ในประเทศไทย ซึ่งสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้ด้วยวิธีที่สร้างสรรค์ นั่นจึงเป็นจุดกำเนิดของการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ของนินจาตนนี้ และนี่คือเรื่องราวของ นินจา สามให้ ให้ให้ให้ โคนิจิวะ ท่านรู้จัก SE หรือไม่
อ๋อ SE อะไรเหรอไม่รู้จักอะไม่รู้จักต้องขอโทษด้วย
ขอบคุณท่านมาก หลังจากเจ้านินจาได้ออกมาจากสนามบินสุวรรณภูมิแล้ว ก็ได้ออกตามหาธุรกิจเพื่อสังคม จนกระทั่งมีคนแนะนำให้ลองไปสอบถามที่ชุมชนแห่งหนึ่ง ซึ่งน่าจะพอให้เบาะแส กับเจ้านินจาได้
浪奔浪流，万里滔滔
เจ้ามาทำอะไรที่นี่
ขอประทานอภัยครับท่าน ข้ามาหาธุรกิจเพื่อสังคม ท่านพอจะแนะนำข้าได้หรือไม่ ขอความกรุณาด้วยครับ เมื่อเจ้านินจาได้มาพบกับท่านประภาสหัวหน้าชุมชนแห่งบางบัวแล้ว ท่านประภาสก็ได้นำเจ้านินจาไปทำความเคารพท่านอาวุโสต่างๆ และท่านอาวุโสเหล่านี้ก็ได้เล่าเรื่องราวแห่งชุมชนบางบัวที่เจ้านินจาได้ทราบ
ก็สมัยก่อนคลองบางบัวนะ
ครับ
บ้านใน ลุกล้ำในคลองยังไม่มีเลย น้ำใสสะอาดมาก
คลองแคบนิดเดียวไม่ใหญ่
ก็ คลองก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่
ไม่ใหญ่นิดเดียว
แต่ว่าปลูกผักหาปลากันอยู่ ในคลองเนี่ยนะ
กุ้งตัวใหญ่ๆ
กุ้ง
กุ้งกำกาม
กุ้งกำกามอ่ะ
คุณลุงอยากอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมฮะ
ฝั่งนู้นครับแต่เพราะ
เอาแล้วยังไงมาอยู่ฝั่งนี้ครับ
รักข้ามคลอง
รักมนรักข้ามคลอง
มาจีบเด็ก
โอ้
ฝั่งบางบัว
จีบเด็ก
รักข้ามคลองมาอยู่ฝั่งนี้
แต่ว่าคนชุมชนบางบัวนี่ต้องมีเสน่ห์
ครับ
มีเสน่ห์
ในตัวมี
คนสวยเยอะที่นี่
อ่า
ชุมชนบางบัวแห่งนี้จะร่วมมือกันในการสร้างความสะอาดให้เกิดขึ้นกับคลองและที่อยู่ของตนเองแล้ว เจ้านินจาก็ยังได้เห็นความตั้งใจของชาวบ้านที่จะทำให้สุขอนามัยของชุมชนมีมากยิ่งขึ้นไป โดยเฉพาะทั้งดักไขมันฝีมือภูมิปัญญาของชุมชนที่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อกักเก็บคราบไขมัน ไม่ให้ไหลลงไปในคลองช่างเป็นไอเดียที่ง่ายและก็ดีเหลือเกินจริงๆ ว้าว และแล้วก็ถึงเวลาไปนั่งเรือชมวิวกันแล้ว
ก็เบื้องต้นก็หลังจาก ออมทรัพย์กระบวนการก็ทำให้ มีทุนแล้วมาคิดว่าเราจะ พัฒนาคลองยังไงจะเอาคนขึ้นบกยังไงอะไรยังไง แล้วก็แต่ก่อนหน้านั้นก็มีการปลูกผักบุ้ง ริมคลองเนี่ยอย่างเงี้ยที่จะปลูก
จะ ผักบุ้งเยอะมากเลยครับ
ครับเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรพวกเนี้ยเพราะว่า ปัญหาก็คือว่ามันมี สิ่งแวดล้อมเนี่ยมันมีปัญหาของ เราอยู่ก็คือน้ำมันเน่าเสีย แล้วก็ผักบุ้งนี่ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ใช้ในการกรองน้ำอะไรต่างๆให้น้ำมันดีขึ้น นี่ก็จะเป็นชุมชนต่อไปที่เราเริ่มดำเนินการ จะมีเฟสแรกเฟสเนี้ย คือขยับข้างบนก่อนที่จะเอาคนข้างล่างขึ้นสร้างข้างบนก่อน พอข้างบนเสร็จแล้วมุฟคนข้างล่างขึ้นไป ก็ จะเป็นแถวแบบนี้
ครับ
ตลอดแนว คือตรงนี้จะเป็นบ้านพักชั่วคราวก่อน
ครับ
เห็นส้วมอยู่ในนั้นนะพอเขาขึ้นบ้านใหม่เขาจะมุฟขึ้น นี่คือบ้านใหม่นะ
นี่กำลังอยู่ในขั้นตอน
อันนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนกำลังก่อสร้าง
ครับ
ดังนั้นเนี่ยภาพใหม่ที่เกิดขึ้นคือภาพ สวยงามนะ <laughs> อย่างที่นี่ราคาที่เขาสร้างเนี่ย180,000เอง เนี่ยบ้าน เนี่ยอย่างบ้านหลังก็180,000 พอหลัง
นี่บ้านกลางบ้าน เราเงินตัวนี้มา
ถ้าข้างนอกอ่ะ ข้างนอกสร้างอยู่ประมาณ 4-5 แสนอ่ะ แต่ช่างเราสร้างอยู่ที่หลังอ่ะ อย่างนี้ประมาณ 70,000 กว่าชั้นเดียว แต่ถ้านี่อย่างเงี้ยสองชั้นเนี่ยประมาณ 180,000
แต่น่ารักมากครับมาแบบนี้
180,000เนี่ยช่างข้างนอกสร้างไม่ได้หรอก
โอ้โห
เพราะว่าใช้วิธีการ ลงแขกบ้าง แล้วก็ วัสดุที่ไม่เชิงกำไรอ่ะช่วยเหลือสังคม คือชุมชนได้
หาได้ทำอย่างเงี้ย
ช่างได้บ้านที่ดีได้คุณภาพดีคนจนได้มีโอกาสได้มีบ้าน
ครับ
ช่างได้มีโอกาสพัฒนาฝีมือแล้วก็ถึงแม้ค่าแรงจะน้อยนิดแต่ก็ เขาก็ยังอยู่ในชุมชนอ่ะก็ทำให้มีรายได้ มีคุณภาพมากขึ้นแล้วคนที่มาดูก็จะเชื่อมั่นโอ้โหนี่เขาทำบ้านขนาดนี้ได้เนี่ยช่างก็ถูกยอมรับมากขึ้นตอนนี้ หน่วยงานเริ่มเอาช่างเราไปใช้งานแล้ว บ้านจัดสรรอะไรต่างๆแล้วก็ภาพที่สวยงามก็คือมีพื้นที่สีเขียวมีต้นไม้มีถนนทางดีขึ้นมีไฟฟ้า แหล่งมั่วสุมมันก็หายไประบบสาโภค
เด็กๆเยาวชน
เด็กๆก็ดีใจ
น่ารักมากครับน่ารักมากเลย
ดีใจแล้วก็ เขาภูมิใจในชุมชนที่มีอยู่
เขาบอกกับผมว่าต่อไปเขาก็จะดูแล
ใช่ใช่
ต่อยอดสิ่ง
เขาก็อยากจะทำต่อเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่เราคิด
พ่อแม่ ที่แบบว่าได้ทำ
ครับ เพราะว่าเราสร้างแรงจูงใจให้เด็ก
น่าชื่นใจนะครับ
หลังจากเจ้านินจาได้ล่องเรือเพื่อชมวิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปของชุมชนแห่งนี้ ท่านประภาสก็ได้พาเจ้านินจา
เพื่อให้เสริมการ
มาพบกับท่านอุ๋ย ที่ได้ดูแลเกี่ยวกับเรื่องการทำสินค้า
น้ำกับดินซองแล้วก็แม่น้
เพื่อใช้สำหรับการจำหน่าย ราคาย่อมเยาให้กับชาวบ้าน และเป็นแหล่งรายได้เสริม
ถ่ายน้ำในน้ำและในคลองของเราให้สะอาดไว้แล้วก็จะมี
ให้กับชุมชนด้วย
น้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็น้ำยาล้างจาน แล้วก็อันนี้สำหรับล้างห้องน้ำ
นี่เลย
ที่ข้าพเจ้าดีใจมากที่ได้เห็นนินจาตัวเป็นๆมาเรียนรู้กับข้าพเจ้าผู้เป็นอาจารย์ขอมอบน้ำยาวิเศษนี้ท่านไปซักผ้าเดี๋ยวนี้
ขอบคุณท่านมากท่านอาจารย์ ข้าจะ
แกเอาไป
นำไปใช้ให้เป็นประโยชน์กับสังคม ให้มันขึ้น ให้
และแล้วเจ้านินจาก็ได้เรียนรู้ถึงวิธีการแก้ปัญหาน้ำเน่าเสียและชุมชนแออัด ก่อนที่เจ้านินจาจะกลับ ท่านประธานชุมชนก็ได้ฝากแง่คิดให้กับเจ้านินจา
แต่นินจาเจ้าจงจำไว้ว่า เกิดเป็น SE มีแต่ให้
หนึ่งก็คือSE เนี่ยก็คือธุรกิจเพื่อสังคมเนี่ย เราให้สังคม ก็คือสังคมอย่างที่ชุมชนบางบัวเนี่ยเห็นได้ชัดก็คือว่าสังคมเปลี่ยนแปลง ชีวิตคนเปลี่ยนคนได้ แล้วคนมีงานทำเป็นช่าง จากคนเมื่อก่อนเยาวชนติดยาเนี่ยณวันนี้คนเปลี่ยนแปลงมีอาชีพทำให้ที่สองก็คือให้สิ่งแวดล้อม สังเกตว่า คนเปลี่ยนจิตใจแล้วสิ่งแวดล้อมเนี่ยกลับคืนมาดีก็คือทุกคนมีจิตใจที่จะใช้ถังดักไขมันใช้บ่อบำบัดแล้วละอายที่จะท่วมอยู่ในคลอง แล้วก็หวงแหนคลองมากขึ้นจากเดิมหันหลังให้คลองณวันนี้ทุกคนก็หันหน้าเข้าหาคลองแล้วหันหน้าเข้าหากันด้วยอีกข้อหนึ่งข้อที่3เนี่ย คือสำคัญเหมือนกันก็คือให้กับชุมชนหรือตนเอง จากชุมชนทำได้ตนเองทำเนี่ย ก็เปลี่ยนแปลงชีวิตคนในชุมชนทำให้ชุมชนเนี่ย ถูกยอมรับจากสังคม มีการมีงานทำคนก็รู้จักกันมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ชุมชนเป็น ที่ภาคภูมิใจ
เจ้านินจาซาบซึ้งกับแง่คิดนี้เป็นอย่างมาก ที่ทำให้เจ้านินจาได้เข้าใจถึงคำว่าธุรกิจเพื่อสังคมมากยิ่งขึ้น ก่อนที่เจ้านินจาจะเดินทางออกจากชุมชนบางบัวแห่งนี้ ท่านประภาสก็ได้มอบเอกสารลับบางอย่างให้กับเจ้านินจา เอกสารลับนั้นคืออะไร โปรดติดตามตอนต่อไป คำถามท้ายรายการ ท่านรู้หรือไม่ว่าชุมชนบางบัวแก้ไขปัญหาชุมชนแออัดและน้ำเน่าเสียได้อย่างไรกอไก่ ยกพลขึ้นบก ขอไข่ เอาน้ำพริกละลายแม่น้ำ ร่วมตอบคำถามได้ที่เว็บไซต์ www.tseo.or.th หรือส่งอีเมลมาที่ info@tseo.or.th ผู้ที่ไขความลับได้ถูกต้องจะได้รับรางวัลคือ น้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยาล้างจาน น้ำยาซักผ้า จากชุมชนบางบัว ไปขจัดคราบสกปรกทันที ให้
Sentirò